สวัสดีค่ะนะคะมาพบกับจิ๊บนะคะเพจสมุนไพรนะคะหมอเส็งออนไลน์เรื่องสมุนไพรไว้ใจหมอเส็งค่ะก็วันนี้นะคะจิ๊บก็จะมาหาให้ข้อมูลเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับการดูแลด้วยสมุนไพรนะคะวันนี้นะคะสำหรับทุกท่านที่ชอบทานกาแฟนะคะ บริษัทหมอเส็งไทยแลนด์ก็มีกาแฟนะคะเพื่อสุขภาพอยากให้ท่านนะคะได้ลองไปรับประทานดูนะคะบอกได้เลยว่าดีจริงๆค่ะมีทั้งแบบชงร้อนพร้อมดื่มนะคะก็วันนี้นะคะก็ขอแนะนำเป็นกาแฟตัวนี้นะคะแบบชงค่ะนะคะแบบนี้ก็คือเป็นแบบ 3 in 1 นะคะบอกได้เลยว่าไม่มีน้ำตาลนะคะไม่มีไขมันนะคะแต่ได้ความหวานจากหญ้าหวานแล้วก็ไขมันนี่ก็ได้จากไขมันนะคะเกี่ยวกับสมุนไพรแล้วก็จากไขมันพืชเน้นๆเลยเป็นกาแฟแท้อาราบิก้าบวกโรบัสต้าค่ะได้ทั้งความมันความเข้มความนุ่มในตัวนะคะดับกลิ่นนะคะตั้งแต่หัวจดปลายเท้านะคะขับสารพิษให้ท่านด้วยบอกได้เลยค่ะว่าดูแลสุขภาพจริงๆเพราะผสมสมุนไพรในนี้ถึง9ชนิดนะคะบำรุงนะคะร่างกายช่วยให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ ท่านที่มีอาการปวดหัวนะคะปวดไมเกรนทานกาแฟหมอเส็งจะบอกได้ว่านะคะอาการของท่านที่เป็นอยู่จะดีขึ้นมากๆนะคะบำรุงร่างกายฟื้นฟูนะคะให้ร่างกายของท่านสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะคะแข็งแรงค่ะดูแลนะคะด้วยกาแฟสมุนไพรเบาหวานความดันไขมันท่านที่มีโรคประจำตัวสามารถทานได้นะคะก็ขอฝากนิดนึงนะคะกาแฟสมุนไพรกาแฟหมอเส็งนะคะ หรือท่านใดที่อยากทานเป็นกระป๋องนะคะแบบนี้ค่ะนะคะแช่เย็นๆทานนะคะก็อร่อยมากๆบอกได้เลยนะคะเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟสมุนไพรนะคะบำรุงฟื้นฟูให้ร่างกายของท่านแข็งแรงทานแล้วสุขภาพดีนะคะก็ขอฝากกาแฟสมุนไพรหมอเส็งนะคะท่านใดที่สนใจแอดไลน์มาได้นะคะ เบอร์ที่เบอร์โทร 0649479389 หรือทักไลน์นะคะทาง inbox ของจิ๊บเพจหมอเส็งออนไลน์ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ไปแล้วนะคะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ